อยู่ใช่ไหม
สองสอง
สองสองครับพี่
สองเออ
ไม่ใช่สามนี่พี่ปอนสองนะ
สองสองสองครับ
สองครับพี่
เอ๊ะ เออ
ฮะ
ตอนแรก ถ้าเขาแทงสองเป็นสามถูกแล้ว
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยตามอีกอะ
ก็ตอนแรกพี่จะได้หนึ่งร้อยอยู่แล้วไง
ตอนแรก
มีสี่เขาแทงลงไปทางลงไปสอง
แทงลงไปแทงลงไปสองเออดำไม่ลง
เออ
สามไม่ลงสาม
ดำไม่ลงเออเออเออสามพี่
เมื่อกี้ไข่มันทวงวะ
เขาทวงกันทั้งไหลอะพี่
เออ
ไม่ผม
ไข่มันทวง
เออทั้งไหล
ลุงยกกดนะครับ
เออ
ลุงหยกมาดูดิสามสามสามหมด
โอ้
ยกกดนะครับลุง
เลย
โห
อุตส่าห์เงียบไปหมดเลย
โอเคพี่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้แจ็คแล้วมึงจะอ่านทำไมโอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ใช่พี่
โห
ครับ ขอบคุณ
โอ
เฮ
ครับ
เคขอบ้
ย
ขอบคุณแทนลุงพลนะพี่ที่ไม่โกงเอ้ยขอบคุณแทนลุงพลครับที่ไม่ให้ลุงหยกโกงครับขอบคุณครับพี่ เออ
แล้วแล้วก็ดูมาตามหมดเลย
ไม่จริงๆไม่ไม่ได้มีเจตนาจะโกงกันพี่ แต่พอดีเราไปนับลูกดำกันใช่ไหม
ใช่
เออ
เราก็คิดว่าเขาจะเก็บดำได้
ใช่
เดี๋ยวดำอะ
แล้วมันจะเหลือสองไงแต่จริงๆเขาเก็บดำไม่ได้
เหลือหนึ่งถ้าเก็บจำได้เหลือหนึ่ง
ได้เท่าไหร่พี่
เออ พี่จักรวาลบอกโกงตลอด จริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจโกงพี่
เออ
หลงหลงพี่หลง โอเคครับสามคือสามพี่
โอ้ยเกือบ
อ่าจ่ายไปสาม
เออใช่
อ่าป๋าอยู่เปล่า
ลุงพลเกือบโดนโกงครับพี่
เออขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณแทน FC ที่ FC ลุงพลนะเขามาสามกันหมดเลยดูดิ พยานเยอะเราก็เถียงเขาไม่ได้
พยานมาเต็มเลย
ลืมกันหมดเลย
โอ้ยพยานทั้งไลฟ์เลยอะเถียงใครก็ไม่ได้เราก็ดูแค่
พยานอะไรยก
คนโดนแล้ว
เฮ้ย ทีทีหลังถ้าเกิดเรานับงงนี่ต้องต้องถาม FC แล้ว
อ่าต้องถาม FC FC ก็ขอให้พูดความจริงนะพี่ว่ายังไงมา
เอ อ
เงียบไปพูดอะ
เราก็เชื่ออย่างนั้น
โอ้โห ยิงไม่ได้เลยว่ะ
ตอนแรกเห็นเขาพิมพ์มาแค่คนเดียวก็ยังว่าแค่สองเออพอเขาพิมพ์มาก็ถามหมดเรามาคิดดูมันก็สามจริงๆ
สามอย่าโกง
เออ
FC ลุงพลเยอะจัง
ใช่พี่
เยอ
วะ
เอ
ะ
อ พี่วัดบอกก็ทำงานเป็นทีม
FC ลุงพลเยอะจัดบอกเลย
ทำงานเป็นทีม โอ้โหโอ้โหดูลุงพลกันดีด้วยนะลูกพี่ลูกนี้สุดยอดอืมเขากะเอาลงแล้วนะเมื่อกี้
อย่าทำค่อย โอ้โห
เออ
จังหวะไม่มีนะครับ แล้วก็ดวงไม่ดีด้วย
ลุงหยกคือคนเสื้อส้มลายแล้วนะพี่คือลุงหยก เสื้อน้ำเงินนี่คือลุงพลครับพี่ พี่กายครับผม
มา
ลุงหยกจะเป็นคนแม่นๆหน่อยครับ
อ่าจะแม่นแม่นกว่าเขาหน่อย
อืม
พี่ดูลูกนี้นะ
ดีใจเยอะๆอะ
ถ้าลูกนี้ลงนี่ยาวนะ อุ้ยหืม
อุ้ย อืม
ยาวปะโอ้ยาวนะได้ไหมดูเขาจะกินลูกไหนนะครับ
ดูแล้วลูกนี้
ตรงนี้ข่าว
ทำอะไร
น่าจะไม่ลงอ่ะ
ข่าวพี่ระวังข่าวเปลี่ยน
บ่อยลูกน้ำตาลลงมาโอ้ย
โอ้โห
กันดีกันดีกันดี
โอ
ลุงหยกมาหนึ่งนะพี่
้ หนึ่งครับ
การการการ
หนึ่งครับ
กึ่งกันกึ่งกัน
คนภาคใครครับบีมเหรอบีมก็นั่งอยู่ข้างๆผมพี่นั่งเล่นด้วยกันนั่งอ่านคอมเมนต์พี่ด้วยกันเพราะบางทีผมอ่านไม่ทันผมให้บีมมันอ่านด้วย
บัว กึ่งกันนะครับพี่พี่
ลูกนี้กันดีลูกนี้กันดีครับลูกนี้ก็ลุงหยกเขากันนะลูกเนี้ย
อ่ายิงกึ่งกัน
กึ่งกันครับ
ไม่ได้กะไม่ได้กะเอาลงพี่
ไม่ได้กะสู้เลยลูกนี้เขากะกัน
มาโอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้
โอ้โหย
เรียบร้อยอย่างนี้
โอ้ย
เรียบร้อยครับ
จะทำตัวยังไง
มันไปกิ๊กอย่างเงี้ย
เราจะเอาตัว
สกรูมาอะสกรูโชว์คิงดำ
เอาตัวเลี้ยวตังเอาตัวเลี้ยวตัง
เอาตัวแล้วตังพี่สันถามว่าได้ยังตอนนี้ลุงหยกเริ่มจะไปแล้วพี่ เริ่มจะพูด
อุ้ย
โอ้โห
ต้องทำตัวแบบนี้จะยิงอะไรแล้ว
ดำ ได้ดำลูกเดียว
โอ้โห ได้ไหมเผลอไม่ได้ด้วยนะผมว่า
ไม่ได้
ไป แต่เวทแต่กรรม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
อืม
โอ้โห ลิฟต์เลย
พอไม่ได้ก็เสียไปเลย
เออ
ไม่ได้ก็เสียเลยพี่
ผมมาเท่าไหร่แล้วโอ้ย
โอ้ย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง อย่าทำค่อย
ทำแรง
ลุงหยกเหลือหนึ่งนะ
อย่าทำค่อย
ๆต้องทำแรง
หมดก็ลูกนี้แหละผมว่าเอาหาย
หายหายครับ
หายของจริง
โอ้ อ่วมนะฮะ
คืนนั้นใครบวก ถ้าถ้าเมื่อคืนนี้เป็นลุงหยกนะที่บวกมาพี่
อันนั้นมันเลยไปแล้ว
อ่า มันเป็นเรื่องของเมื่อวาน
อันนี้เป็นเรื่องของวันนี้แล้ว
มันเป็นเรื่องของเมื่อวานพี่
วันนี้จะแย่แล้ว
โอ้ยลุงพลกันลูกนี้ดู ดีไหมกัน
เอาลูกนี้จะกันหรือจะสู้
สู้สิ
สู้ไหม
สู้อ่ะลูกนี้
ลุงหยกสู้ทุกลูก
เลือดมันเข้าตาไปแล้ว
เลือดมันเข้าตา
เลือดนักสู้
นี่กันอ่ะ
เรียบร้อยแบบนี้เอ้าชมพูช่วยด้วย
กันดีอีกเอา
อย่า
ชมพูช่วยด้วย
ชมพูช่วย
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
โอ้แม่นั้น
อุ้ยเสียว
หักไม่ได้ก็หักไม่ได้ครับไม่ถึงครับพี่
เสียวเสียว
ตอนนี้ยังไม่ลุงพลยังไม่มีไก่แบ่งนะตอนเนี้ย
สวัสดีคนดู 596 คนครับพี่ เมื่อวานบวกกี่เม็ดโอ้ยเมื่อวานไม่ได้นับเม็ดแล้วก็เล่นใจสดผมก็เลยไม่นับเม็ด
เมื่อวาน เมื่อวานได้เก้าร้อย
ก็ได้มาเก้าใบแดงเมื่อวานครับ
อ่า
เมื่อวานเมื่อคืนลุงหยกบวกเก้าใบแดง แต่วันนี้สงครามยังไม่จบนะพี่ ถ้าจะถามว่าใครบวกใครลบนี่ยัง
อย่านับศพทหารดูการกัน
ยังตอบไม่ได้พี่
ดูการกัน ลุงหยกเริ่ม เสียงเริ่มมาอีกแล้วนะครับ พอยิงได้เสียงก็มา
อ่า
ถ้ายิงไม่ได้เสียงก็หมด
เริ่มเงียบ
ติดตามว่า
เพราะความ
ทิ้ง
ไปไหนป้าแตนสวัสดีป้าแตนไปกรุงเทพครับ
เรามันเรามัน สดโอ้โห
โอ้โห เกือบเกือบลุงหยกใกล้หมดยังครับ
อื้อหือ
ยังเหลือพี่
ยังเหลืออีกหน่อยนึง
ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ
อย่าทับคอย
โอ้โห ไม่มีหมูกเลยพี่
โอ้โห
FC ลุงพลเห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้
โอ้แม่นที่ผาย
ไม่มีหมูกเลยแม่นจริง
โอ้เท่าไหร่แล้วหนึ่งหนึ่ง
ๆ ลุงพลมาหนึ่งครับพี่ อ่าลุงพลเล่นหลุมไกลไปเลยครับลูกนี้
กิ๊กลง
กิ๊กโอ้ยเสียวจะกิ๊กลง
โอ้ย อย่าทำค่อย
ลูกนี้ลุงหยกเขาจะกันหรือจะสู้
โอ้ยต้องกันนะ ไม่รู้จะสู้ท่าไหน
คำว่ากันมันไม่มีสำหรับเราไปแล้ว
เอาเรียบร้อยถ้ากันไม่มี
เรียบร้อยครับได้หมดก็เหลือน้อยแล้วกันแบบนี้
โอ้ลุงพลเอาลูกไหน
เออ เออ
ได้หมดก็เหลือน้อย
ลุงพลเลือกลูกยิงเลยจังหวะนี้
เอา
ได้ไหมอืมไม่ได้
ได้ได้ไงอ่ะ
พี่เฉลิมชัยบอกลุงพลแม่นจัดนะ FC ลุงพลก็เริ่มมาเหมือนกันนะพี่
โอ้ยกันไว้ก่อน กันไว้ก่อน
นะ
กันไว้ก่อน กันไว้
สวัสดีคนดู 624 คนนะครับพี่ บางทีผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันก็ไม่ว่ากันนะครับ
กันไว้
พี่ตั้มถามว่าลุงหยกเมายังครับ
ยัง
ยังย
ยััง
ง
ยังตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังพี่
เพิ่งจะสอง
เพิ่งจะสองครับ ยังไม่เยอะ
อย่าทำค่อย
ยังไม่ตึงมาก
อย่าทำค่อยเข็ดเลยเปล่า
เสร็จเลยลูกเนี้ย
เอามาตีกลัวเหรอ ถ้ากลัวกลับไปแล้ว
ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละเดียดระดาษขนาดนี้ยังจะชิงลงได้เหรอพี่
เฮ้ย เอ้ย
ลูกขวางรูขนาดนี้
ไม่มีกัน
ถูทุกลูก
สู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้
โอ้โหย
สู้ทุกเม็ดเช็ดทุกไม้
พี่ดู สกินล่างทองมาแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เวนแท้
อ่าเบอร์เหลืออีกเดียว
ยังเป็นลุ้นลูกขาว แทงแม่นมากครับจากใจคนตาบอดโอ้ย
เอ อ
สุดยอด
อ่า
ลูกไหนมา ลูกชมพูนะลูกนี้
ชมพูชมพู
ชมพูหลุมปลายครับพี่ โอ้
โอ้โห
กันดี
กันไว้ก่อน
อืมกันดี
ผมมาหนึ่งนะ
ลุงพลไม่กล้าเช็ดอยู่แล้วพี่ลูกนี้
เออไม่มาหนึ่ง
นะ
หาย
พี่พี่มาหนึ่งเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่มาหนึ่งอะ
เอาหายเหรอ
อะ
ถูกไหม
เออหายเอา
เราก็ไม่ทันได้นะ
ตกน้ำเงินลงไปอะ
เออเอาหายที่
เราก็ขานเป็นช่วงๆไงพี่
เอาหายเอา
นะเอาหายนะลุงลุงหยกไปจ้องจะโกงตลอดเวลา
ไม่ใช่
เอ๊ะหายหรือพี่มาสองวะ
โอเคครับพี่เตาครับหายครับพี่
เฮ้ยไม่ใช่ครับพี่มาสองไม่มีอะมีไม่มีเลย
ไม่หายหายครับอ่าหาย
ลืมสักครั้ง
อันนี้หาย
แต้มหายแต้มหาย
เออ
เออหายหาย
FC บอก FC บอก
FC บอกหายครับพี่ เราเชื่อ FC
FC ลุงโพสเยอะด้วย
เออ
นี่เหรอ
เนี่ย
FC ลุงพลนะเต้
ลุงหยกมาของจริงลุงหยกมาหนึ่งแล้ว
FC ลุงพลเหรอ
อ่า
FC ลุงพลเหรอ
ทำไมอย่าไป
เอาอะไรเอาอะไร
เอาลูกไหน
เปล่าพี่บางทีผมก็อ่านเม้นต์ไง แล้วผมก็ลืมเลขลืมแต้มอะไรไปเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะโกงลุงพลนะ
โอ้โห
แม่งเอ้ย
เออ
เข้าแล้วออก
แม่งเอ
เข้าแล้วออก
้ย
เข้าแล้วออกนะพี่โอ
ไม่นุกนะ แต่ว่าก็ไม่มีเหลี่ยมลงพี่
มาหนึ่งนะ
ลุงหยกมาหนึ่งนะพี่
เฮ้ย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 
พี่ชัย พี่ชัชพงศ์ครับเม็ดละหนึ่งใบแดงนะครับพี่อ้าวลูกนี้
อย่าทำค่อย
เม็ดละหนึ่งใบแดงครับพี่ป้าแตนไปไหนไม่ทราบนะพี่คนละคนกัน ลุงพลนี่น่าจะไม่รู้จัก เนี่ยเอาอีกแล้วพี่ผู้กันมาบอกสองไม่ได้นะมันต้องเป็นหนึ่งพี่ลุงหยกมาหนึ่งแล้วนะ
งาถูกลุงหกมาหนึ่ง
หายหายเพิ่งมาหนึ่งเมื่อกี้
ครับ ใช่ พี่อย่าไปโกงลุงพลเขาดิ
เพิ่งมาหนึ่งเมื่อกี้เอง
เพิ่งมาหนึ่งลูกนี้
นี่เปล่า
อืมมาหนึ่งอยู่ พี่นายถามคดีเป็นไงบ้างครับลุงพล
เออลุง
เออ
จบแล้ว
พลรอดคุกแล้วรอดคุกแล้ว
จบแล้ว
รอดคุกไปแล้วครับ ไม่ติดแน่นอนรับประกัน ตอนทุกวันนี้ก็เต้นเต่างอยอยู่แถวบ้าน
ต้องออก
ไม่ติดแน่นอนคุก แต่ว่าเต้นเต่างอยสบายใจ
เอา
เรียบร้อย
โอ้ ยกลูกนี้
เอาขอไก่
อืม
ลุงหยกอายุเท่าไหร่ครับพี่ชัด
มันจะพลิกอยู่แล้วนะแม่แวบออกมา
พี่ธีรพงศ์ครับลุงหยกอายุสี่สิบครับสี่สิบสี่สิบเอ็ดแล้วพี่ ขึ้นเลขสี่แล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ย
ย เอียแม่ง
โอ้ยสอง
โอ
เกือบเกือบ
้
ลุงหยกมาสอง
โอ้
โอ้โห เกือบ เกือบไป
จะร้องอะ
ร้องเลยเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ
เฮ้ย
้ย
โอ้ย
เสียวทุกลูก
กูจะได้เขาเนี่ยมันได้ยากแท้เนาะ
ลุงพลครับ พี่ธีรพงศ์ถามว่าลุงพลอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ยี่ห้า
อายุ 25 ครับ
เ
ปีหน้าอายุ 26 ครับลุงพล
ฮ้ย
เด็กกว่าลุงหยกเยอะอยู่พี่
ยี่หกใกล้เจ็ดสิบ
เออ
เออ
เอาอยู่ทองแล้ว
ตัวก็ไป
อีกยี่หกปีใกล้หกสิบอะ
เริ่ม
แม่
เปิด skill
ลุงเป็นคนที่ไหนครับ ลุงเป็นคนอุตรดิตถ์ครับพี่อำเภอพิชัยครับ ลูกหลานท่านพ่อ
เปิด skill ร่างทอง โอ้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กด้วย
ทางขาวสวยจัด
เฮ้ยสามมานะ
ทางขาวนี่เกือบลงทุกลูก
โอ้โหเสี่ยวชิบหายแล้วดวงไม่ค่อยดีด้วย
อ่าลุงหยก ลุงหยกมาสามนะพี่ เป็นพยานนะครับ
ดวงไม่ค่อยดีแม่งข่าวจะลงอย่างเดียว
โต๊ะใหญ่หรือโต๊ะเล็กครับโต๊ะโต๊ะกลางครับพี่สิบฟุตครับ
ตัวกลางครับ
โต๊ะสิบฟุตพี่
มันมีถึงกี่ฟุตแล้วพี่
อีกยี่สิบห้าปีข้างหน้าก็แปดสิบใช่ไหมครับ
อย่า อย่าทำค่อย ติดจริง เออ ยังดีวะ
เออ เอา
แม่งเกือบซวย
ลุงพล โอ้โหต้องบางขนาดไหนนะ
ต้องบางจัดอะ
ต้องบางมากเลยนะ
เออ
ใครเจ้าของโต๊ะครับ ก็เจ้าของโต๊ะสองคนเขาเล่นกันพี่
อ่า
อ่าเขาเล่นกันสองคน
ส่วนใหญ่เจ้าของโต๊ะเขาจะแม่น
เจ้าของโต๊ะเขาจะแม่นนะ
อืม
ก็นี่แหละพี่ ลุงพลกับลุงหยกเป็นโต๊ะโอ้โห
มา อย่ากิ๊กนะ
โต๊ะหุ้นกันพี่
อย่ากิ๊กนะ โอ้โหยก็ต้องเอาไว้ชิว
อีก
เลือดมันเข้าตา
ลุงพลโดนคดีอะไรครับ
การก็แล้วพี่
ไอ้ลุงพลไม่มีประวัติโดนคดีนะพี่นะประวัติโปร่งใส
คดีฆ่าน้องชมพู่
ถ้าฆ่าน้องชมพู่นี่เป็นคนละพลนะพี่ FC ครับจากวัยรุ่นเขมรสวัสดีครับพี่นิวเอ็กครับสวัสดีครับผม
สามนะครับ
FC ครับพี่ตะยมทูตนะ
เออตายมทูตมา
ตะยมทูตก็มาเลยเหรอพี่
มา
พี่ปาย
โอ้
เรียบร้อยแล้วก็ยืนบังกล้อง
ย สี่สี
ฮะ ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็นนะพี่ตะกี้
่ สี่สี่
ไม่รู้
FC ช่วยจำด้วยครับ
อ่าสี่ครับ ลุงหยกมาสี่
สี่
มาสี่แล้วนะ
นะพี่ ตึงนะ สวัสดีคนดู 859 คนครับพี่
ถ้าลุงยกดีดดีด
โอ้ยเหนียวหนึบสุดๆเลยดูกันแบบไม่ไปไหนเลย
ตอนนี้ลุงหยกบวกนะครับตอนนี้
อืม
ฮะลุงหยกยังบวก 4 เม็ดนะ
สี่ครับ
บวกสี่เมตร
พี่ พยานนะครับ FC จากสพพิชัยครับพี่จักริดสวัสดีครับพี่จักริดสวัสดีครับพี่
สอพอ
โอ้พี่ชัย
สอพอสอพอพี่ชัยอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวลุงพลวิ่งคนแรก
อย่าเพิ่งมาให้ลุงหยกกินก่อน ยังบวก 4 เม็ดนะพี่
เห็นหน้าพี่หยกจำได้เลย
อ่า
บัว
ไอ้หน้าลุงพลนะลุงพลจะเจอคนแรก
โอ้ย
สนุกเกอร์ไหม
ก็หัวดึกแรง
พี่ชินชาให้ลุงหยกตั้งใจเล่นหน่อยครับ ลุงหยกเขาตั้งใจเล่นแล้วนะพี่
สุดฝีมือนะครับตอนนี้
นี่สุดฝีมือแล้วนะ
โอ้ย
ขาว
อย่าทำค่อย
พี่อย่าไปหาว่าเขาเล่นอ่อยให้ลุงพลไม่ได้
เนี่ยสุดฝีมือแล้วครับ
นี่คือสุดๆที่ลุงพลที่ลุงหยกทำได้
เม็ดร้อย เม็ดร้อยต้องตั้งใจครับ
ใช่ พี่คิดดูนะเม็ดร้อย ถ้าเขาไม่ตั้งใจนี่เขาหมดเนื้อหมดตัวแล้วพี่
หมดแน่ หมดแน่
โอ้ยทำงานกันแบบ หัวหมุนน่ะกว่าจะได้เงินมาเล่นน่ะ เม็ดร้อยเนี่ย
อย่ากิ๊กโอ้โห
คลิกมาคลิกมา
เฮ้ย ติดจริง
ติดชิ่งพอดี
โอ้โห ไอ้เฮียแม่งเด้ง
แล้วพี่คิดดูรับจ้างจับงูตัวละห้าสิบบาท ตัวละร้อยละหารก็หารไก่บีมเป็นคนละห้าสิบบาท แล้วกว่าจะได้มาเล่นแต่ละรอบแต่ละรอบนี่มันตึงนะ
มันตึงมากเลย
ใช่ ผมก็กัดฟัน
วางนุกวางนุก
จับปูจับปลามา
FC วางนุกโชว์
ผมบอกเลยโดนงูปลากัดไม่รู้จะกี่ตัวแล้วนี่
อ่า มือไอ้บีมตอนนี้มีแต่เขี้ยวงูแล้ว
ตอนนั้นไปจับในข้อไก่เลือดอาบเลย
ลุงหยกอาบน้ำยังครับ
ยัง
อ้าวโอ้โหมีคนเช็ดแบบน้ำคมๆไปที
เหลือสามเหลือสามอาบมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวไอ้วิชาหลุด
ไม่ได้ครับพี่ เพราะว่าเราเนี่ยสาย
รับขันมารับขันมา
รับขันมาว่าห้ามอาบน้ำบ่อยครับ
อ่า
วิชาหลุด
วิชาพี่โย
คือเราก็ทำงานแบบนี้ด้วยไง
พี่บีมก็ไปรับมามั้งเนี่ย
มันจะไม่หมานนะ
งานแบบเสียงสุดๆ
ใช่ ถ้าเราอาบน้ำบ่อยก็วิชาหลุดทีนี้ไม่โอ้โห
โอ้โห
นี่สีสีสี
มือสี่
สี่คืนมา
โอ้ย
สี่คืนมา
สุด อ้าโอ้
ฮ่า ฮ่า
ยเฮ้
ฮ่าวิชาเหม็นเปรี้ยว
ย เฮ้ย
ใช่แล้วพี่จักริดวิชาเหม็นเปรี้ยวครับพี่
วิชาโอ้
โอ้ยสี
โอ่้ย
ขาอ่อนเลย
ขาวแม่งลงรู้อย่างเดียวชิบหาย
โอ้ยแบตจะหมด
แบตก็จะหมด
เอ้ย
แบตก็จะหมด โอ้ย
สีก็ยังดี
แย่เลย
แต่ชัก
อืม
กินน้ำคนมึง
เฮ้ย เดี๋ยว
หืม
ตั้งลูก
หืม
เอ้ย
โอ้โห
สี่ก็ยังดีนะพี่ ขาวหาย
หาย
ถ้าขาวหายไปไหนผมนี่งงเลยพี่
เมื่อกี้เขากัดเข็มอยู่โต๊ะเลยครับเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่น่าเลยนะ
เซ็งเลยวะ
พี่ พี่หยกเขาเก่งเกินไง
ยังบวกนะพี่เกมเมื่อกี้ลุงหยกบวกมาสี่เม็ดนะพี่สี่ใบแดง ตึงๆ สวัสดีคนดู 940
โอ้
950 คน โอ้โหพี่
อื้อหือจะขึ้นพันเลยเหรอ
ขึ้นแล้ว
เกินเกินพันแล้วจะเกือบถึงพันแล้วนะพี่
ไม่เขาชอบพี่ความแม่นนี่ไง
เออเขาอาจจะชอบที่ความแม่นของลุงหยกด้วยไง
ใช่
คือแวะผ่านมาเห็นก็ตึงเลยอะ
เรียน เรียนแบบดูพี่แทงไปด้วยก็ได้เรียนรู้ความแบบ
ดำพี่ดำ
แทงไงอะ
อย่าดำให้ผมด้วย
พี่นาระบอกทางขาวดี แต่ตอนนี้ทางบ้านเริ่มจะแย่แล้ว ลุงหยกถ่ายคลิปอยู่ป่ะผมอยากได้ขาแล้วเนี่ย
เออ ไอ
ผมอยากเออถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อายุอีกแป๊บนึงครับจ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายเกมเนาะ
ขาแล้วพี่เสียบไม่ได้ อะอีกเกมหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เสียบชาร์จ
ของพี่แบตหมดไปแล้วมั้งเอ้ยยัง เออเอาถ่ายแค่แบตหมดแค่นี้ก็แบตหมดละ
ผมเพิ่งมาครับทันขาวลงพอดีโอ้ยแล้วพี่ก็มาช็อตพอดีเลย
เออ มาตอนไหนก็ไม่มาเนาะ
เออ มาช็อตแบบนี้อะมาดูการเปิดพี่ เปิดโชว์ไปเลย
ดูน้ำหนักดูน้ำหนักดู
กิ๊ก
อ่าสวย
พริกสวย
จ่ายผมยัง
โอเคนะ ยังอยู่ในยังอยู่ในวงนะพี่
เอาจ่ายนะ จ่ายยังอะ
ไม่ได้ออกไปไหน ลุงหยกหัดฝนหัวคิวบ้างนะ
ไม่จ่ายมั้ง
เล่นมานี่เป็นสิบเกมแล้วมั้ง
อ่าไม่ค่อยโฟน
ไม่เคยฝนหัวคิวไว้คิว
ไม่เคยฝนเลย
ฝนหัวคิวให้ลูกพี่หน่อยเอาโชว์ในกล้อง อะฝนหัวคิวโชว์พี่ว่าลุงหยกก็ฝนอยู่
เออเอา
อะ ไปดูอะฝนแล้วนะ โอเคครับพี่ ขอบคุณที่เตือนครับผมกันแป๊กนะ
อ่า
ฝนแล้วครับ
เช็ดไปเลยเป็นไง
ลูกพี่กำลังเช็ดโชว์นะ ดูนะ
อ่า
อ่า FC ดูนะครับลูกพี่
นี่กะสู้เลยนะ
โอ้ย
อื้อหือแล้วสู้จริงด้วยแล้วสู้จริง
อุ้ย อืม
กับลงนะ
ๆ แล้วสู้แบบนี้
เข้าหมูกด้วยอะ
เกือบลงด้วย
มาดูว่าลุงพลเขาจะเล่นยังไงพี่
ติดครับ
ติดนะ
กันดีด้วยโอ้โห
หลุมล่างติดนะพี่
ไม่น่าเชื่อว่ากันได้นะ
ลุงพลต้องเล่นหลุมบนนู่น
ไม่น่าเชื่อว่าจะกันได้นะ
อยากดวลกับลุงหยกครับเม็ดหนึ่งใบแดงพี่อดิศักดิ์พี่จะไหวเหรอ
อยากหมดเหรอครับ
โอ้
โอ้
ย
โป่ง
ยเอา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 
อันนี้อันนี้ไกลมาก
อ้าวขาวลงด้วย
เอา
เอ้าโอ
เอ้
ย้ลุงหยกมาหนึ่งเฉยๆมาแบบไม่ต้องใช้ฝีมือเลยพี่
ย เอ้ยเอาว่ะ เอ้ ย
พี่มีนครับ FD เสียหยกพี่ชัยครับผมสวัสดีครับพี่มีน
อ่า
FC เสียหยกพี่ชัยครับพี่มีนผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะพี่ ขอบคุณครับพี่
เช็คโซอีกแล้ว
เจ็บโชว์อีกแล้วเราสู้ทุกลูกของจริง
โอ
โอ้
้
ยสอง
ย โอ้ย
แม่นจัด
มาสอง
ต่องจะเล่นด้วยหรือ
แมน
หืมต่องจะ
เปล่า
เออ
เล่นด้วยไหวหรือเปล่า มีไหม
มีรู้ไหมมีรู้ไหม
มีรู้ไหม
เอาว่ะ
เอามา
เอา
มีก็เล่นไปเลย
เอายากยากๆเอายาก
ต่อง
เอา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 เล่น
ยากๆเอา
เอาเอาน้ำเงินเอา
น้ำเงิน
ยากยากๆโชว์
FC ดูนะลูกนี้
พี่ดูนะ มันยากนะอื้อหือกิ๊กไม่นะ
อุ้ย อุ้ย
กันดีอีกนะ
อืม โอ้โหแล้วกันนี้สุดๆลุงพลได้จะทำอะไรไม่ได้เลยนะเมื่อกี้
สองนะ ลุงพลแป๊ดลูกหนึ่งผมยิงได้ลูกหนึ่งสองสอง
ลุงหยกยังมาสองนะพี่พี่แปดร้อยสี่สิบคนนะพี่เป็นพยานว่าลุงหยกมาสอง
นะ
นับแต้มเอ้ยอื้อหือว่างๆก็นั่งนับแต้มให้ผมนะพี่
เฮ้ย
บางทีผมก็ลืมกัน
เออบางทีผมก็ลืม
โอ้ย
กะสู้สู้แบบนี้เจ็บ
แม่งเอ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บตัวไหมเจ็บสิอย่างเงี้ย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บครับ
ไม่มีรู้ไม่มีรู้
ไม่มีรูครับ
ไม่มีรู้ ไม่มีลูกไหนมีเลย ไม่มีรู้นะครับ
ลุงหยกแทงดีไม้ตายจะลง
ใส่แต่แทงลง
เออ เด้งเด้งถ้าเด้ง
ถ้าเด้งออกมาเสร็จ
อือหือ
ใช่ไหม
โอ้โห ยากว่ะ
เบิ้ล
เนี่ยลูกยากๆเนี่ยคุยโชว์ FC ไปเลยว่าจะทำยังไงเอ้า
เอา
นี่จะเช็ดตุกกลางหรือว่ายังไง
เช็ดเลยเหรอ
ใครฝนหัวคิวให้แกแม่นจัดไอ้นกชิวพี่ไอชิวมันเป็นคนฝนหัวคิวพี่
เอา เช็ดให้ไปเลย
เอ้า
มันไม่ตายเหรอ
เบาๆเอ้าโอ้ยเกือบ
โอ้โห
ตายเหรอ
ลงแม่งเอ้ยตาย
ใครยุไอ้ใครยุกูตู้วะเนี่ย
กูไม่ได้ยุเลย
พี่ผายเอ้ย
โอ้
มึงโอ้โหยกูว่าจะไม่ตู้อยู่แล
เรียบร้อย
ไม่
้ว
เอา
ได้ยุเลย
เหลือหนึ่งป่ะ
โอ้โห เหลือหนึ่ง
เราเหลือหนึ่งนะพี่
อือหือทีหลังอย่ายุ
ผมไม่ได้โกงนะพี่ เหลือหนึ่ง
โอ้ยุไม่ได้เลยคนเนี้ย
ยุไม่ได้แล้วเอาจริง
เมื่อ
เออ
ด้วย
โอ้โห
พี่เปาเขาเมื่อคืนลุงหยกบวกมาเก้าใบแดงพี่
อืมเรียบร้อย
เฮ้ย หมดนะ หายนะ
หายหาย
หาย
หายหาย
โอ
เอา
้
แย่ไปหน่อย เมื่อกี้แรงไปหน่อย
เรามันเออ เรามันสิ่งนักสู้อ่ะ
อืมสีนักโบยอะ
เออ
เสร็จลุงพล
อย่าทำค่อย
โอ้โหลุงพลมาหนึ่งโอ้ยดูทำตัว
โอ้ ย โอ
ได้หลายลูกเล้ย
ย
ร้องซีด
โอ
เฮ้ย
้ย
ร้องซีดยิง
โอ้ย
อย่าทำค่อย
เอ้ยไม่ได้เปิดไฟเหรอพี่ทำไมมืดจัง
บางกว่า
เปิดครับ
เออ
เปิดครับพี่
เปิดครับ
คือมัน
แต่มันครึ้ม
โอ้โห
เออมันครึ้มฟ้า
ดีตัวเบาๆอะ
บรรยากาศมันครึ้ม
ครึ้มฝนนะพี่และอีกอย่างพี่ดูหลอดใต้โต๊ะนะ มันหลอดขาดไปหลอดหนึ่งนะ
มันขาดไปดวงนึง
หลอดขาดไปหลอดหนึ่งพี่ มันก็เลยมืดหน่อย
แม่ครับ
ถ้า ถ้าพี่พี่ FC เห็นนะ
โอ้โห
พี่
แม่
อ่ะหยุดแสงปิ้งเลย
ดูนะ ดูนะ
แม่อย่างนี้ไม่แย่ลุงพล
มันขาดไปหลอดหนึ่งพี่ โอ้โห แค่หลอดไฟก็ยังไม่มีปัญญาเปลี่ยนกันตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยสะพานตรงเลยนะ
หลอดเว้ย
เด้งอย่างนี้
สุดยอด
บัง
เกือบได้วีโก้แล้วครับเดียโยก ตอนนี้จะไม่เหลือแล้วนะทรงเชงที่ขายมาก็แทบจะไม่เหลือ
นี่นะครับพี่พี่ๆดู
ลุงพลมาหนึ่งนะ
ผมจะเช็ดลูกนี้
อ่าเชื่อหนึ่ง
อ่ะ
อ่า เช็ดลูกนี้นะครับ แล้วไซส์ขาวไปโดนแดงนี่
อ่ะ
อ่ะพี่พี่ๆดูนะ
พี่ดู
ดู
อ่ะพี่พี่ๆจับตาดูลูกนี้
เช็ดลูกนี้แล้วไซส์ขาวไป
โอเค
อ่ะอืมปักโอ้โห
โอ้ยโอ้ยทำไมต้องสองลูก
โอ้โห โอ้โห
นี่พี่พี่เห็นไหม
เฮ้ยไปดูพี่เห็นไหม
พี่เห็นไหมครับพี่พี่เห็นไหม
โอ้โห
พี่เห็นไหม
โอ้โห
พี่เห็นหรือเปล่า
ชิบหายใครจะเล่นกับกูวะเนี่ย
เออ โอ้โห
โอ้ย
โอ้
ผมมาเท่าไหร่ละ
เฮ้ย
พี่พี่เห็นไหมครับ
เฮ้ยเอ้ยลุงหยกอะไรนับอะไร
โอ้โห สุดยอด
สองเมตรได้สองเมตรอย่างนี้ได้สอง
นับสอง
นับสอง
เมื่อกี้ลุงพลมาหนึ่งก็ลุง
ได้หนึ่งตอนนี้
ผมผมมา
เท่ากับลุง
หนึ่ง
หนึ่ง
หยกมาหนึ่งนะพี่
อืม
เออ
ลุงหยกมาหนึ่งนะ
โอ
ข้องแท้
ยกู
ว่า
ของแท้ครับพี่ ของแท้เอ๊บบัว
อืม อ่าดูลูกง่ายๆลูก
เออ
โอ้
ง่ายๆไม่
เอา
โอ้ลูกง่ายๆไม่
ลง
อืม
เอา
เอาเฉย
ลูกง่ายๆเว้นไปก่อน
เฮ้
โอ้ยตาย
เฮ้ยเชียแมนชิบหายโคตรแม่ง
โอ้ย ตัวบั๊กเลยครับตัวนี้ พี่นิวเอ็กบั๊กสุดๆ
บัว
อืม
อย่าทำค่อย
ลุงหยกเขาไม่ได้ใช้ฝีมือเต็มร้อยนะพี่เขาเวลาแทงใช้ฝีมือแค่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าใช้ 12 เปอร์เซ็นต์ ยังไม่เปิด skill ร่างทอง
ส่วนอีกยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นคือดวงล้วน
ถูกล้วนๆ
ๆ ดวงล้วนๆพี่
โอ้ยเมื่อกี้ทำไปได้ไงวะเหี้ย
เอา ขึ้นหลังเขียวไปเลย
อืมสุด
พี่เตี่ยอินบอกเหมือนดูตลกเลยครับพี่
หลังเขียว
ๆแม่งสุดๆแต่ความแม่นอะ
โอ้
ร้อยวันพันปีมีครั้งอะ
โอ้โห ถึง
ผมว่านะอาจจะไม่ได้มีอัดฉีดด้วยหรือเปล่า ถ้าพี่อัดฉีดลุงพลหรือลุงหยกเนี่ยเขาอาจจะมากันตึงนะ
ไม่อันนี้เขาเปิด skill ร่างทองตะเกีย
เออเมื่อกี้ทำได้ยังไง
อย่า อย่าทำค่อย
skill ร่างทอง
อย่าทำค่อย อย่าอย่าทำค่อย
เปิดโอ้ย
ไออยากมี skill ร่างทองคอร์สละสองพันครับ
ลูกนี้ลุงพลตึง คอร์สละสองพันพี่ถ้าอยากเรียนกับลุงหยกนะครับผม
เปิดดู
พี่กำมาเลยสองพันเมื่อกี้
โอ้ย
หายเหรอหรือว่าหนึ่ง
ที่มาหนึ่งแล้ว
โอ้ย
อ๋อลุงพลมาหนึ่ง
คนมาหนึ่ง
ยุ่งอีกแล้ว
ลุงพลมาหนึ่งครับ
ลุงหยกเริ่มเงียบอีกแล้ว
พี่แจ็คธนวัฒน์ครับ เมื่อคืนลุงหยกบวกไปเก้าใบแดงพี่ ไม่ถึงหนึ่งใบเทาแต่ก็ได้เก้าใบแดงครับพี่
โดนอีกแล้ว อย่าทำ
สองพันอีกแล้วคิดอีก
อย่าทำคอย
พี่ฟังให้จบนะพี่สองพันพี่มาถึงเนี่ย
อย่าทำคอย
ผมจับรับตังค์แล้วไปร้านค้าก่อนทันทีซื้อน้ำเก๊กฮวยพี่ รับทองรับรองว่าพี่ไม่ขาดทุน
รับรองพี่ได้
อ่ะ
มันแน่นอน
ไม่ขาดทุนโอ้ย
แล้วได้ความแม่นไปได้กลับบ้านเลย
สนุกนะพี่ลูกนี้ลุงพลมาหนึ่งถ้าสนุกโดนก็หาย
สองแล้ว สองมาหนึ่ง
อ๋อสองมาหนึ่งเอาเหลือหนึ่งเออ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเมื่อกี้ก็ไปสองแล้ว
ตอนนี้พี่พลเหลือหนึ่งนะ
น่ะจะโกงลุงพลอีกแล้วกู
จะโกงกันอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อืม
อ่าลุงพลยังเหลือหนึ่งนะพี่
ไม่คุ้ม ตรงเนี้ยอวม
ผมอืมเอา
ไม่น่าคุ้มอ่ะ
ต้องดูว่าลุงพลทำตัวสวยเปล่า
อือหือ
อ่าลุงพลมาสองแล้ว
เอาตัวไม่ถึงแล้ว
อันนี้สองของจริงแล้วพี่
โอ้โห
หมูทั้งนั้น
เริ่มแย่แล้วเรา
นะอันนี้สองของจริง
เริ่มแย่แล้ว skill ร่างทองร่างเริ่มเป็นทองปลอมแล้ว
ทองปลอม โอ้ย ติด cooldown อ่ะพี่
กูดาวยังติดกูดาวอยู่
อืม
อ่าติด cooldown
กูดาวตั้งร้อยวินู่นน่ะ
ดาวร้อยกว่าวินะพี่รอนิดนึง
มา
รอก่อน
เดินยังขาปวดนะพี่ตอนนี้
ว้าวสาว
อืม
อย่าทำคอย
เดี๋ยว
เอาอีก
โอ้
เรียบร้อย
แล้ว
ย
โอ้
เบิ้ลไม่แม่นเลยว่ะ
พี่ฟุกกิติพัฒน์ครับเม็ดหนึ่งใบแดงครับพี่เล่นกัน เม็ดหนึ่งใบแดง
โอ้ ย
บอกไม่โกงแต่ขาไม่เคยถูก
เอ อ
บางทีผมก็ลืมไงพี่อ่านคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง
อาม
ผมไม่ได้ตั้งใจโกงนะว่าเราไม่มีไม่มีเจตนาโกงกันแน่นอน
บางทีเราก็ลืม
ใช่เราก็เท่าไหร่เท่านั้นอ้าวตอนนี้ลุงพลมาเท่าไหร่พี่อ่ะ
skill ลากทองมาแล้ว
อ่ะลุงพลมาสาม
นะ
ลุงพลมาสาม
เอา skill ลากทองมาแล้ว
กิวล่างทอง โอ้ย
ลุงพลมาสามพี่
ยุ่งแล้ว
ไม่มีเจตนาโกงพี่ อย่าไปมองกันอย่างนั้นดิพี่ก็
ตอนนี้ลุงพลนำอยู่สามเม็ดนะ
อ่าสามนะ เม็ดนี้อาจจะเป็นสี่นั่นว่าแล้ว
สี่โอ้
ลุงพลเอาลากทองไปแทน
สี่ครับพี่
โอ้
ลุงพลทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยตอนนี้
ลุงพลเอาลากทองไปแทน
พี่อย่าเพิ่งตกพี่
หมดตูดแน่เลยกู
อ่า
ก็พี่ไปตกไว้อะ
ลุงพลทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะสี่นะ
ลุงหยกต้องหยุด
สวัสดีคนดูเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าคนครับพี่ที่ยังอยู่ด้วยกันแบบเหนียวหนึบ
อืม
ไอ้หนุ่มละวานอยากเล่นด้วยพี่
นะมาให้ละวานมาเลยตอนนี้เลย
มา อ่ะ ถ้าละวานพี่มาตอนนี้เลยอ่ะ
ถ้าละวานมาตอนนี้เลยรับหมดละวานรับทุกคน
มาตอนนี้เลย
อุ้ย
รับทุกคน
เออ
แบตจะหมดว่ะ
ของจริง
ของละวานรับทุกคนให้ไปปิดของพี่ไหม
เอ้ยชิวไอ้ชิวเอ็งถอดโทรศัพท์ของลุงหยกมา
เดี๋ยวไปเอา ปิด
เอาเปลี่ยนโอกาสมา
ถ้าละวานรับทุกคนก็มาตอนนี้เลยครับ
สักครู่นะพี่ ถ้าละวานพี่มาเลยพี่
อ่า
ละวานที่ขับรถสองโลสามโลพี่มาเลย
ระวังที่มาเลยครับ
มา
ไปถึงสามโลครับ
ไม่ถึงสามโลครับละวานมาเลย
อยากหมดก็โชว์ไปเลย
มา
มา
เหลือสามอ่ะลุงพลเหลือสาม
ยิงให้รู้ ยิงให้รู้จัก
ยิงให้รู้จักไปเลยไอ้หนุ่มละวานครับผมมาเลยครับ
อ่า
อ้าว
พี่